วันที่ สามสิบ มีนาคม นายพีรวิชญ์ ขันติสุข ฝ่ายวิเคราะห์ผลการสังเกตการณ์การเลือกตั้งของเครือข่าย วี วอช เปิดข้อมูลหลังจับตาเลือกตั้ง สองห้าหกสอง พบความไม่ปกติหลายอย่าง มีการกีดกันการสังเกตการณ์ เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยทำงานแตกต่างกัน บางแห่งไม่เจาะบัตรหลังปิดหีบ กันถูกนำไปใช้ต่อ จุดนับคะแนนอยู่ไกลมองเห็นไม่ชัดเจน มีวินิหารตัวเลขของผู้มีสิทธิ์เพิ่มขึ้น สามหมื่น กว่าคน บัตรเสียพุ่งเกินค่าเฉลี่ยทั่วโลก พร้อมยื่น ห้า ข้อเรียกร้องถึงกกต.เร่งกู้วิกฤตศรัทธาโดยเร็ว ขณะที่นายสิรวิชญ์ เสรีธิวัฒน์หรือจ่านิว แกนนำแนวร่วมประชาชนเพื่อการเลือกตั้งที่เป็นธรรม และนายธนวัฒน์ วงศ์ชัย นิสิตจุฬาลงกรณ์ ตั้งโต๊ะล่ารายชื่อเพื่อถอดถอน เจ็ด กกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้ง ในข้อหาจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูญ ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม บริเวณสกายวอล์กหน้าหอศิลป์วัฒนธรรมกรุงเทพ
สำหรับใครที่อยากจะอัปเดตข่าวแล้วไม่อยากตกข่าวนะคะ ต้องเข้ามาดูช่องนี้เลยค่ะ ฝาก subscribe ด้วยนะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยที่ Dailynews Live_TH ค่ะ กดเดี๋ยวนี้ กดเลย กดยัง